อีกพรรคหนึ่งที่ที่อยากจะชวนไปดูเลยคือพรรคโอกาสใหม่ เดี๋ยวเบรกที่สามเนี่ยนะครับทางคุณหมอทศพร
ค่ะ
จะมาคุยกับเราด้วยนะฮะพาไปดูนี่นะครับพรรคโอกาสใหม่ฮะปราศัยใหญ่ครั้งแรกครั้งนี้เนี่ยส่งเกือบครบนะของกรุงเทพเนี่ย ซึ่งแคนดิเดตสามคนเนี่ยผมย้ำอีกทีนะฮะมีคุณจตุพรบุรุษพัฒน์คนข้าราชการน้ำดีนะเคยดำรงตำแหน่งข้าราชการมาก่อนหน้านี้
ค่ะ อ่ะ
นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ฮะโอ้โหนักการเมืองชั้นดี
อืม
คุยเบื้องหลังแล้วบอกเลยว่าเข้าใจเนาะเขาเข้าใจคุณหมอ
เดี๋ยวเบรกหน้าที่นี่เลย ข่าวร้อนสนามเป้า
เบรก เบรกที่สามเบรกที่สาม
อ่า
แล้วก็คุณประภัสจงสงวนนะฮะพร้อมด้วยผู้สมัครสสกทมทั้งสามสิบสามเขตและผู้สมัครระบบบัญชีรายชื่อนะครับก่อนที่จะมีการเปิดปราศัย
จ้ะ ค่ะ
หลักๆเนี่ยก็คือเข้าไปพบเนี่ยภาพนี้ก็คือไปพบกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ศาลาว่าการคุยหลายเรื่อง
ค่ะ อืม อันนี้ก็โต
ทำ
secret ทุกท่านเลยเหมือนกันนะ
โหแต่แต่แต่วันก่อนเขาเพิ่งต้อนรับพรรคพรรคเพื่อไทยไปนะแต่แต่เขาก็บอกว่าเขาก็พร้อมคุยกับทุกพรรคนะเขาก็โอ่กาสใหม่ก็ไปคุย
คุณไกด์ อืม ใช่ค่ะ ใช ค่ะ เหมือนรายการเรา
ใครใครจะมาคุยก็คุยขอให้คุยรู้เรื่องพอ
<laughs> ใช่ อืม
ประเด็นคือที่คุยกันเนี่ยนะครับเขาแลกเปลี่ยนกันเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะสัปดาห์นี้เนี่ยเนี่ยต้นสัปดาห์เนี่ยมาแล้วนะฮะสีเหลืองสีส้มเนี่ย
ค่ะ เออ อืม
แล้วก็ฝากด้วยว่าเนี่ยเราจะมีนโยบายคุณภาพอากาศแก่พรรคการเมืองด้วย คุณจตุพรบุรุษพัฒน์บอกว่า ผู้ว่ากทมเนี่ยฝากนโยบายคุณภาพอากาศแก่พรรคการเมืองนะครับแล้วก็จะส่ง ผู้สมัครครบสามสิบสามเขตหลายคนเป็นอดีตผู้บริหารกรุงเทพนะ
อืม
หลายคนเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นมาแล้วก็หวังว่าจะสร้างความเชื่อมั่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในการทำงานร่วมกัน
ค่ะ
หากได้เป็นรัฐบาลหรือได้สสทั้งสามสิบสามเขตจะทำอะไรบ้าง
อืม
จะทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมสุขอนามัยและเรื่องทางการแพทย์
อืม อ่า ค่ะ
และอีกหลากหลายเรื่องราว
อืม
ไปฟังเสียงคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับ
ของอธิปไตยของบ้านเมืองเรา
ใช่ไหม เห็นไหมโทรศัพท์มือถือกระดูกหมาเขาบ้านอันใหญ่ๆนะ
เรายืนยันว่า นโยบายเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องชายแดนต้องเด็ดขาด
นึกออกไหม เดินไปร้านอาหารไหนเนี่ยคนเกรงกลัว
ต้องเด็ดขาดนะครับเราจะไม่มีการ
เพราะยี่สิบปีก่อนมันแพงไม่กล้าซื้อ
เจรจาซึ่งผมคิดว่าเสียเวลานะครับเพราะว่า
แต่วันนี้
เราจะไม่ยอมให้ใครมา
เด็กเลี้ยงวัวบ้านผม
ลุกล้ำอธิปไตย
มันพกไปสองเครื่องครับ
ประเทศของเราแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับขอให้ยืนยัน
เพราะมันถูกแล้ว
รวมถึงการแก้ปัญหาสแกมเมอร์
เหมือนกันวันนี้ครับ
ปัญหาเรื่องยาเสพติด
คนรวยบางคนอยู่ในกรุงเทพ
ซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกันนะครับเราก็จะดำเนินการ
ใช้โซล่าดูดหมดแล้วครับ
อย่างเด็ดขาดนะครับ
เพราะ
สแกมเมอร์ด้วยแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยคือท่านจตุพรก็เคยดูแลเรื่อง green green มาไงสิ่งแวดล้อมอืม
จำได้ว่าไปเรื่องของพาณิชย์นะ
ค่ะ
แล้วก็ไปอีกหลายๆกระทรวง
อืม
เบรกนี้ขอพักจิบน้ำก่อน
ได้งั้นดิฉันขอนิดนึง
ผม อ่ะได้ได้ไหมอ๋อ
ฉันรู้ว่าคุณเหนื่อยเพราะคุณเผ็ดร้อนมากดังนั้นขอ
อ่ะคุณอ่ะของของของคุณ
มอบ มอบงานนิดนึง
อ่ะของคุณของคุณนะ
เพื่อคุณอยากจะไปฟัง
อ่ะ
ความแซ่บเผ็ดร้อนที่จะเกิดขึ้นวันนี้ สิบสอง มกราคมนะคะ
อ่ะอ่ะคุณเอาคุณเล่ามาเลย
หนึ่งพรรคหนึ่งพรรคพรรคเศรษฐกิจพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะคะเตรียมแถลงนโยบายนะคะอาจท่านใดสนใจก็ไปรับฟังทิศทางกันได้ที่โรงแรมปรินสตันดินแดง สิบเอ็ดนาฬิกาจบรายการเรานะคะก็ ไปได้นะคะท่านใด
ไปกันได้นะคุณผู้ชมที่ผมบอกเนี่ยทุกพรรคเนี่ยควรฟังข้อมูลสำคัญไว้นะครับเพื่อวันไหนเขาพลิกลิ้นมาคุณจะได้ไปไปตลบหลังเขาได้ถูก
อืม ใช่ค่ะ อืม ไม่เราอยากจะรู้ไงมีนโยบายที่แบบสามารถแก้ไขปัญหาที่แต่ละท่านเผชิญอยู่หรือเปล่าก็ไปฟังหลายๆพรรคค่ะ
เออ นะ โอเคครับ